คบกันมาหลายปีแต่ทำไมผู้ชายไม่ขอคุณแต่งงานสักที ข้อหนึ่งรอหน้าที่การงานให้มั่นคงก่อน ผู้ชายนะคะจะให้ความสำคัญ กับงานมากๆ ถ้าณขณะนี้งานของเขาเนี่ยยังเป็นงานที่ไม่มั่นคงรายได้ก็ยังไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะคะ เขาจะไม่ตัดสินใจมีครอบครัว หรือว่าแต่งงานอย่างเด็ดขาด เพราะว่าการแต่งงานนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ซึ่งเขาเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาต้องดูแลภรรยาแล้วในอนาคตก็ต้องดูแลลูกด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงรอให้หน้าที่การงานของเขาเนี่ยมั่นคงก่อน แล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้สูงก่อน มีเงินเดือนฐานเงินเดือนเยอะก่อนนะคะ ดังนั้นเขาถึงค่อยจะตัดสินใจแต่งงานสาวๆ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆเนี่ยเขาจะยกขันหมากนะคะ มาขอคุณแต่งงานแน่นอนค่ะ ข้อสอง รอเก็บเงินก่อนนะคะ หนุ่มๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังมีเงินไม่ได้มากเพียงพอ ดังนั้นการที่เขาจะคิดถึงการแต่งงานหรือว่าการที่จะมีภรรยานะคะ เขาต้องมีเงินในบัญชีมากเพียงพอ เขาอาจจะเก็บเงินซื้อบ้านก่อนนะคะ หรือว่าเก็บเงินที่จะจัดพิธีแต่งงานหรือว่าซื้อแหวนมั่นให้คุณ ดังนั้นเมื่อเขาเก็บเงินได้ตามจำนวนที่เขาคิดว่าเอ้ยเพียงพอแล้วแหละที่จะสร้างครอบครัวหรือว่ามีภรรยาแต่งงานเนี่ยเขาก็จะคุกเข่าขอคุณแต่งงานแน่นอนนะจ๊ะสาวๆ ข้อสามนะคะ รอให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวของคุณเนี่ยแน่นแฟ้นก่อนนะคะ หนุ่มๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เพราะว่าการแต่งงานเนี่ย ไม่ใช่แค่สองคนเท่านั้นนะคะ แต่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือพ่อแม่ของเขาแล้วก็พ่อแม่ของคุณดังนั้นเขาก็อยากจะรู้ว่าเอ้ย ว่าที่พ่อตาแม่ยายเนี่ยให้ความรักความเอ็นดูสนิทสนมคุ้นเคยกับเขาหรือเปล่า ถ้าแน่นแฟ้นแล้วก็แบบว่าพ่อแม่ของคุณรักเขาเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆเนี่ยรับรองว่าเรื่องการแต่งงานเนี่ยอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนนะจ๊ะสาวๆ ข้อสี่รักนะแต่ไม่อยากผูกพันหนุ่มๆหลายๆคนเนี่ยเขารักคุณนะคะ แต่ว่าการจดทะเบียนสมรสการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเขาหนุ่มๆหลายๆคนเนี่ย อยากจะใช้แบบว่าชีวิต แบบว่าคู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ไม่ต้องมีทะเบียนสมรสไม่ต้องแต่งงาน เพราะว่าหลายๆคนเขาคิดว่าการแต่งงานนะคะเป็นการที่ผูกมัดอีกอย่างหนึ่งแล้วเวลาที่หย่าร้างเลิกกันไปบางคนมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเนี่ย แบ่งแยกกันไม่ได้นะคะแบบว่าแชร์กันไม่ได้แบ่งกันไม่ได้ก็มีปัญหาเข้ามาหลายๆอย่างนะคะ ดังนั้นหนุ่มๆเขาจะคิดว่าเอ้ยอยู่กันไปแบบนี้แหละไม่มีทะเบียนสมรสก็ไม่เป็นไรขอแค่รักกัน ถ้าคุณนะคะสามารถรับจุดนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะคะ และนี่ก็คือนะคะสาเหตุที่ทำไมเนี่ยหนุ่มๆเขาคบคุณมาหลายปีแล้ว แต่เขาไม่ขอคุณแต่งงานสักที ลองเช็คดูนะจ๊ะสาวๆว่า มีตามข้อไหนบ้างคุณมีตามข้อไหนบ้างนะคะที่ครูนุชพูดมาทั้งหมดแล้วก็ลองเล่าคอมเมนต์ให้ครูนุชฟังบ้างนะคะ